ในหนังสือว259ลงวันที่4มิถุนายน 2561เนี่ยนะครับ เป็นหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่เขาได้แจ้งซักซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายของคำว่างานก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 นะครับ ก็คือ เป็นการอธิบาย ทำความเข้าใจนะครับว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าเป็นงานก่อสร้างแบบไหนที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง ซึ่งตรงนี้ ท้องถิ่นจะต้องถือปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับ ในรายละเอียดนะครับ ตามหนังสือ ในรายละเอียดนะครับคณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐเขาได้พิจารณาเนี่ยเห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทางเดียวกัน ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 29 วงเล็บ 3 ยกเลิกหนังสือว112 ลงวันที่ 4 มีนาคม 2561 นะครับ เขายกเลิกไปแล้วนะครับและก็ ซักซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายของคำว่างานก่อสร้างตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติดังนี้นะครับ 1. การซ่อมแซมซ่อมแซมหมายถึงว่าการซ่อม การดำเนินการ และหรือการเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบ อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยให้คงสภาพ และหรือใช้งานได้ตามปกติดังเดิม นี่คือความหมายของการซ่อมแซมนะครับจะเป็นซ่อมแซมดำเนินการหรือเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างก็ตามเนี่ย นะครับ ให้ สามารถ ใช้งานได้ดังเดิม นะครับ คำที่สองคำว่าปรับปรุงก็หมายถึงปรับปรุงหมายถึงการแก้ไขการกระทำ และหรือการดำเนินการอื่นใด อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งได้ก่อสร้างเอาไว้แล้ว โดยให้มีสภาพที่ดียิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นการปรับปรุงนะครับ ให้มีสภาพดียิ่งขึ้น 3. คำว่าต่อเติม ต่อเติมก็หมายถึงการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มเติมหรือขยาย ซึ่งลักษณะขอบเขต แบบรูปทรงสัดส่วนน้ำหนักเนื้อที่ อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งได้ก่อสร้างเอาไว้แล้วให้ผิดไปจากเดิมแต่มิใช่เป็นกรณีของการซ่อมแซม นะครับการต่อเติมเนี่ย การต่อเติมนะครับ เป็นโครงสร้างสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยผิดไปจากเดิมนะครับต่อเติมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ 4คำว่าการรื้อถอนนะครับ การรื้อถอนก็หมายถึงการรื้อ หรือการดำเนินการอื่นใดเพื่อนำเอาส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้าง หรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมด หรือบางส่วนเนี่ยออกไปนะครับ นี่คือการรื้อถอนนะครับ ทั้งหมดนี้คือความหมายของคำว่าการซ่อมแซม ปรับปรุง ต่อเติมรื้อถอนในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ ต่อมานะครับ กรณีตามข้อ1นะครับถึงข้อ4เนี่ยนะครับซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมรื้อถอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดังนี้นะครับ 1. หากการดำเนินการทั้ง4ข้อนี้เนี่ยไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก หรือไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัย หรือไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาดำเนินการ หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดจ้างในลักษณะอื่นที่มิใช่งานก่อสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยให้ดูนะครับว่าการดำเนินการทั้ง4ข้อเนี่ยซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมหรือถอนเนี่ยถ้าไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างหลัก ไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องควบคุมดูแลตลอดระยะเวลาดำเนินการ ท้องถิ่นก็สามารถดำเนินการจัดจ้างในลักษณะอื่นที่มิใช่งานก่อสร้างได้นะครับนี่กรณีที่1กรณีที่2หากการดำเนินการดังกล่าวมีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก หรือมีผลกระทบต่อความปลอดภัย หรือมีความจำเป็นจะต้องมีการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาดำเนินการ ถ้าเป็นแบบนี้หน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการจัดจ้างในลักษณะของงานก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือฉบับนี้เนี่ยอธิบายให้เห็นชัดเจนนะครับว่าการซ่อมแซม การปรับปรุง การต่อเติม การรื้อถอนแบบไหน ถือว่าเป็นการก่อสร้างแบบไหนที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนั่นเองนะครับ